ออกรถกับหนูป่าน แต่งครบจบที่ 9,000 ไททัน4ประตูคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับหนูป่านอีกแล้วค่ะ ที่มิตซูรุ่งเจริญเทพารักษ์และวันนี้ป่านจะพาแฟนเพจมาชมนะคะ เจ้ามิตซูบิชิไททัน4ประตูหน้าหล่อนะคะ แต่งซิ่งแบบคันนี้เลยกับราคาค่าตัวเพียง 685,000 บาท และอย่างที่ต้นคลิปที่พูดไปราคาเกือบ 700,000 แต่ดาว 9,000 ผ่อนไม่ถึงหมื่นอยากรู้ว่าผ่อนเท่าไหร่นะคะ รอชมท้ายคลิปนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาชมตั้งแต่ด้านหน้ากันเลย ตัวด้านหน้าของเราเนี่ย เจ้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าสีดำตัดด้วยตัวครอบหนวดหน้าแบบโครเมียม พร้อมกับครอบใต้กันชนด้านล่างเนี่ยของเราก็ทำสีดำให้จากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวไปชมด้านข้างกันต่อค่ะ แล้วตามมาชมค่ะ มุมหล่อๆด้านข้างแบบนี้ค่ะ ลูกค้า เจ้าไททัน4ประตูตัวเตี้ยซึ่งปกติเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 16 นะคะ โปรดาว 9,000 ปั่นก็จัดล้อแม็กลายเวลขอบ 18 ให้ด้วย พร้อมจัดทรงให้ด้วยค่ะ และลูกค้าก็สามารถเลือกลายแม็กได้นะคะ อยากได้ลายไหน พิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยค่ะ และเจ้าไททันติดครอบกระจกมองข้างนะคะ แบบสีดำเงาให้จากโรงงานเลยค่ะพร้อมมือจับประตูแบบสีดำเงาอันนี้ ก็ทำสีมาจากโรงงานแล้วเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันเลยค่ะ และด้านท้ายของเราค่ะ เจ้าตัวไททันมือจับกระบะท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำซึ่งทำสีมาจากโรงงานค่ะ พร้อมมีไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 นะคะ ที่ติดกับกระบะท้ายมาด้วย นอกจากนั้นนะคะ ทุกคันป่านใส่กระบะ liner ซิ่งได้ทำงานได้ด้วยค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปชมแคมเปญสุดพิเศษนะคะ พร้อมกับค่างวดผ่อนนะคะ ที่ท้ายคลิปนี้เลยค่ะ และกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ออกรถกับหนูป่านแต่งครบจบที่ 9,000 จบเท่านี้เลยค่ะ พร้อมผ่อนเพียงนะคะ 9,900 กว่าบาทเท่านั้นฟังไม่ผิดเลยนะคะ ผ่อนไม่ถึงหมื่น หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปี หรือจะรับเป็นแพ็กเกจ 5 ปีดูแลดีถึงใจนะคะ ทางเราก็จัดให้ได้ค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าอยากแต่งแบบไหนนะคะ แต่งจัดเต็มแบบนี้หรือว่าจะเป็นไททัน4ประตูตัวยกสูงนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำรถมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกัน แล้ววันนี้ปั่นขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย